วิปัสสนูกิเลสเนี่ยค่ะ ซึ่งแบบเราจะถูกตัวนี้แหละค่ะมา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 ขวางไว้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ กำลังของสติ มันมีมากค่ะ ไอ้พวกนี้ก็จะค่อยค่อยๆแบบแผ่วกำลังลงอ่อนกำลังลงจนไม่ปรากฏให้เห็น คือถ้าวิปัสสนูกิเลสที่มันหนักโจมตีเราหนักๆมากๆ เบอร์ใหญ่มากๆ ให้ให้รู้ไว้เลยว่ากำลังสติของคุณไม่พอกำลังสติของคุณอ่อน ฉะนั้นก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่กำลังสติของคุณมันมีกำลังมากกว่าค่ะ ไอ้ตัววิปัสสนูกิเลสอ่ะมันจะ ค่อยๆถอยร่นยอมแพ้ <laughs> มันจะค่อยๆหายไป แล้วเมื่อนั้นกำลังสติของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ วิปัสวิปัสสนูกิเลสมันก็จะค่อยๆถอยถอยช้าออกไปหายไป ก็จะไม่มีอะไรมาขวางกั้นและ ฉะนั้นก็คือตอนนี้คือญาณทัศนะคือ ญาณทัศนะวิปัสสนาญาณคือความรู้แจ้งของเราก็จะไต่ลำดับขึ้นไปตามลำดับของมันเอง ยิ่งปฏิบัติ